โลกของเรามีเรื่องสัตว์ประหลาดที่เล่าต่อๆกันมาอยู่มากมาย พวกมันมักมีลักษณะบางอย่างที่แปลกเกินกว่าจะเชื่อว่ามันจะมีจริง แต่บางครั้งตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานั้นก็อาจจะมีที่มาจากสัตว์ที่มีอยู่จริง เพียงแค่เรายังไม่รู้จักมันดีพอเท่านั้น
พร้อมเหลา
หมึกยักษ์คราเคน ตำนานหมึกยักษ์จมเรือเดินสมุทรที่โด่งดังถูกเล่าต่อๆกันมานานเกือบพันปี แต่เดิมคราเคนคือตำนานที่เล่าถึงสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่จากท้องทะเล ซึ่งมันอาจจะมาจากการพบเจอสัตว์ที่คนสมัยก่อนยังไม่รู้จัก ในตำนานดั้งเดิม คราเคนคือสัตว์ประหลาดหลายหัวที่มีกรงเล็บแหลมยาว ก่อนที่จะถูกนำไปรวมกับตำนานของฮัฟกูฟาและสัตว์ทะเลขนาดยักษ์อื่นๆ เวลาต่อมาเรื่องเล่าของคราเคนก็เริ่มกลายเป็นสัตว์ขนาดยักษ์ที่มีรูปร่างเหมือนหมึก โดยพวกมันจะเข้าโจมตีเรือที่ผ่านไปมาในมหาสมุทร เมื่อเรือจมลง มันก็จะจับคนเหล่านั้นกิน หมึกโดยทั่วไปที่พบกันส่วนใหญ่นั้นมีขนาดไม่เกินหนึ่งเมตร ดังนั้นเรื่องของหมึกยักษ์ที่ใหญ่จนสามารถจมเรือได้ จึงถูกเชื่อว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น กระทั่งมีบันทึกการค้นพบมันจริงๆ ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา จนถึงการพบหลักฐานตัวจริงๆที่จับต้องได้ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย และกว่าที่เราจะสามารถจับภาพของตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ปาไปถึงปี สองพันสี่ แล้ว ทำให้เรารู้ว่าบันทึกการพบเห็นหมึกยักษ์ต่างๆ จนกลายเป็นตำนานของคราเคนนั้นเป็นของจริง ซึ่งมาจากการพบเจอสายพันธุ์หมึกยักษ์ โดยเฉพาะ colossal squid และ giant squid ซึ่งพบว่าพวกมันสามารถยาวได้มากกว่า สิบ เมตร หากใครสนใจตำนานของคราเคนสามารถรับชมคลิปที่เราเคยเล่าเรื่องของมันไว้ที่มุมขวาบนครับ เสือ สัตว์ที่แพร่กระจายอยู่หลากหลายประเทศ และเป็นสัตว์ที่ทั่วโลกรู้จักกันดี อย่างเสือก็เคยถูกจัดให้เป็นสัตว์ในตำนานด้วย ปราชญ์ชาวกรีกโบราณ ทีเชียส ได้แต่งหนังสืออินดิกา ซึ่งได้รับความนิยมในหมู่นักธรรมชาติวิทยา และนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณ ซึ่งเนื้อหาได้เล่าเรื่องของประเทศอินเดีย ดินแดนห่างไกลที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่แปลก และแตกต่างจากกรีก ซึ่งปัจจุบันหนังสือเล่มนี้ได้สูญหายไปแล้ว ในหนังสือเล่าตั้งแต่ภูมิประเทศที่ตั้ง ผู้คนและวัฒนธรรม แต่นอกจากนั้นยังมีเรื่องพิสดารอีกหลายเรื่อง เช่น โมโนพอด ชนเผ่าคนแคระขาเดียวที่เคยเชื่อว่ามีอยู่จริงในอินเดีย และแมนติคอร์ แมนติคอร์หรือ man tiger คือสัตว์ในตำนานที่เชื่อว่าเป็นสัตว์สี่ขา ลำตัวเหมือนสิงโต หางเหมือนมังกรหรือแมงป่อง และมีหัวแบบมนุษย์ ในหนังสือยังกล่าวอีกว่าพวกมันอาศัยอยู่ในอินเดียและเอเชียตอนใต้ โดยรูปร่างแม้จะคล้ายสิงโตแต่มันมีสีเข้มเหมือนสีแดง พวกมันถูกชาวกรีกเรียกว่า man-eater หรือพวกกินคน จากความดุร้ายที่เล่าว่าพวกมันสามารถฉกผู้ใหญ่ไปกินในป่าได้แบบสบายๆ ถึงแม้ว่าเสือจะเคยถูกนำไปโชว์ตัวในคณะละครสัตว์ในยุคของจักรวรรดิโรมันอยู่บ่อยครั้ง แต่หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน ชาวยุโรปก็ไม่ได้พบเห็นเสืออีกเป็นเวลานาน ทำให้เรื่องของนักล่าสี่ขาขนสีแดงที่น่ากลัว มีแค่จากบันทึกการเดินทางและเรื่องเล่าจากดินแดนที่ห่างไกลเท่านั้น กลายมาเป็นตำนานของแมนติคอร์ สัตว์ประหลาดที่เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ซึ่งเชื่อว่ามันอาจจะมาจากการอธิบายเกินจริงของเสือแคสเปียน เสือขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเอง ตุ่นปากเป็ด ตุ่นปากเป็ดจากออสเตรเลีย นับเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แปลกที่สุดบนโลก เพราะองค์ประกอบหลายๆอย่างของมันดูขัดกันจนไม่น่าเชื่อว่าจะมารวมกันได้ ทั้งที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่พวกมันกลับออกลูกเป็นไข่ ยังไม่นับรวมหน้าตาที่แปลกตา โดยมันมีรูปร่างที่แบน มีขนขึ้นปกคลุมร่างกาย ดูรวมๆแล้วคล้ายตุ่น แต่มีปากแบนยาวเหมือนเป็ด รวมถึงเท้าคู่หน้า มีลักษณะเป็นพังผืดติดกันเหมือนเป็ดด้วย ช่วยให้มันว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว ตุ่นปากเป็ดยังมีหางที่ใหญ่และแผ่ออกไปด้านข้าง ดูคล้ายกับหางของบีเวอร์ รวมถึงมีต่อมพิษที่ขาหลังสำหรับการป้องกันตัวจากนักล่าที่จับพวกมันได้ แม้พวกมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่พวกมันไม่มีหัวนม ดังนั้นลูกจะคอยกินน้ำนมที่ไหลออกมาจากท่อในบริเวณนมของแม่ จากลักษณะที่กล่าวมาทำให้ครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตัวอย่างแผ่นหนังของมันในศตวรรษที่ สิบแปด พร้อมกับคำอธิบายรูปร่างของสัตว์ที่แสนพิสดาร พวกเขารู้สึกว่าเรื่องของมันแปลกเกินไปที่จะเป็นเรื่องจริง จึงคิดว่าตุ่นปากเป็ดเป็นแค่เรื่องแต่งหรือเรื่องตลกที่ถูกกูขึ้นมาขำๆเท่านั้น ก่อนที่นักธรรมชาติวิทยาจอร์จเบนเนตจะได้พบเห็นตัวจริงๆของมันในป่า และศึกษาเรื่องของพวกมันอย่างจริงจังในราวๆปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และสรุปได้ว่ามีสัตว์ที่แปลกประหลาดนี้อยู่บนโลกของเราจริงๆ แพนด้ายักษ์ แพนด้าที่เรารู้จักกันดีคือสัตว์ที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะสูญพันธุ์ ก่อนที่จีนจะสามารถทำให้พวกมันเพิ่มจำนวนกลับมามากขึ้นได้และกลายเป็นหนึ่งในสัตว์สำคัญโดยเฉพาะทางการทูต จากการเป็นสัตว์แลกเปลี่ยนที่ถูกส่งมอบให้กับประเทศต่างๆเช่นหลินหุยที่เพิ่งจากเราไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่รู้หรือไม่ว่าหนึ่งในสัตว์ที่โด่งดังที่สุดในโลกเคยถูกเข้าใจว่าเป็นสัตว์ในตำนานด้วยเช่นกัน ตำนานของหมีขนาดใหญ่สีขาวดำนั้นเล่าต่อกันสืบทอดมากว่า สามพัน ปีทั้งในตำนานเรื่องเล่าและวรรณกรรม แต่เดิมพวกมันถูกเรียกว่าเป็นหมีแมวหรือแมวหมีจากหน้าตาและท่าทางการเดินที่มักจะเดินสี่ขาคล้ายกับแมว มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และหายาก แต่แม้ว่าจะมีเรื่องราวของมันอยู่มากแค่ไหน ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันของมันส่งออกไปถึงโลกภายนอก ทำให้สถานะของมันยังไม่ได้รับการยอมรับว่ามีอยู่จริงอย่างเป็นทางการ กระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ผู้เผยแผ่ศาสนาและนักสัตววิทยาชาวฝรั่งเศส
ปีแอร์ อามอง ดาวิด
ได้เดินทางมาที่แผ่นดินจีน และได้พบกับสัตว์หายากหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือการส่งแผ่นหนังสัตว์สีขาวตัดดำที่แปลกตากลับไปยังบ้านเกิด ทำให้สามารถยืนยันตัวตนของแพนด้าได้ ตามด้วยการส่งแพนด้าที่ยังมีชีวิตออกนอกแผ่นดินจีน ทำให้ชาวยุโรปได้พบเห็นหมีลายขาวดำตัวจริงเป็นครั้งแรก เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักกับสัตว์ตัวใหญ่ขนปุกปุยหน้าตาน่ารักนี้ โอคาปี ตำนานยูนิคอร์นคือสัตว์ที่โด่งดังมากในชาติยุโรป ดังนั้นหากมีการค้นพบสัตว์ที่หน้าตาคล้ายกัน พวกเขาก็มักจะเชื่อมโยงว่ามันคือม้ามีเขาที่สง่างามตามที่พวกเขารู้จัก โอกาปีคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในประเทศคองโกในทวีปแอฟริกา พวกมันมีหน้าตาที่โดดเด่น โดยมันมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับม้าลาย จากการมีลวดลายขาวสลับดำในบริเวณขาทั้งสี่ข้าง บั้นท้าย และลายจางๆที่คอ พวกมันสูงราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร แม้จะไม่ได้สูงมาก แต่จริงๆแล้วมันเป็นญาติกับยีราฟ โดยสืบเชื้อสายมายาวนาน และนับเป็นหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งในปัจจุบันพวกมันเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ สาเหตุที่พวกมันถูกเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นมาจากการที่ตัวผู้จะมีเขาสองข้างด้านบนหัว ซึ่งหากมองจากด้านข้างจะเหมือนมีเขาเดียวที่ตรงกลางหัว มันเคยถูกสงสัยว่าเป็นสัตว์ที่มีอยู่จริงหรือไม่ เพราะเอกลักษณ์หลายอย่างของมันที่ถูกบรรยายเอาไว้ฟังดูแปลกเหลือเชื่อ ตั้งแต่เขาและลวดลายของม้าลายที่แปลกตา ลิ้นที่ยาวตวัดมาถึงลูกตาได้ และความสามารถในการได้ยินที่ทำให้พวกมันสามารถหลบหนีจากนักล่าได้ดีมาก และยากต่อการพบเจอตัวได้ง่ายๆ มีการพูดถึงมันมาเป็นเวลานานในฐานะสัตว์ในตำนาน ก่อนที่เซอร์แฮร์รี่จอห์นสตันจะมีการบรรยายลักษณะพร้อมหลักฐานกะโหลกของมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด และพิสูจน์ว่ามันคือสัตว์ที่มีอยู่จริงๆ กอริลลา แม้กอริลลาจะเป็นสัตว์ที่เราเห็นหน้าตาของมันกันเป็นปกติ แต่ในอดีตพวกมันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผู้คนทั่วไปไม่รู้จัก ในอดีตมีเรื่องเล่าของสิ่งมีชีวิตยักษ์ขนสีดำยาวรุงรัง พร้อมพละกำลังมหาศาลที่เกรี้ยวกราด และแสนอันตรายจากป่าแอฟริกา เรื่องเล่าของมันยังเสริมความน่ากลัวอีกว่า พวกมันจะทำร้ายมนุษย์และดักฉุดผู้หญิงชาวบ้านด้วย บันทึกการพบเจอครั้งแรกๆมาจากฮันโนเดอะนาวิเกเตอร์นักสำรวจชาวกรีกโบราณที่บันทึกเรื่องของสิ่งมีชีวิตปริศนานี้ตั้งแต่ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลจากการเดินทางไปยังอ่าวกินีในมหาสมุทรแอตแลนติก เขาบันทึกว่าที่นั่นมีเกาะที่เต็มไปด้วยคนป่าทั้งตัวนั้นเต็มไปด้วยขนโดยชื่อที่ล่ามใช้เรียกคือ gorilla ซึ่งกลายเป็นชื่อที่รู้จักกันของกอริลลา ถึงแม้จะมีบางแห่งบอกว่าเขาอาจจะพบกับลิงชิมแปนซีต่างหาก ตามมาด้วยบันทึกในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า โดยแอนดริวบาเทลนักสำรวจชาวอังกฤษเขาได้บันทึกว่าพบสัตว์ประหลาดที่มีขนดกปกคลุมทั้งตัวเว้นเพียงมือและหน้าพวกมันจะนอนบนต้นไม้และกินผลไม้เป็นอาหาร เขายังเสริมอีกว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้มีหน้าตาคล้ายมนุษย์แต่มีร่างกายใหญ่โตเหมือนยักษ์ ซึ่งเรื่องของกอริลลาถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องเล่าที่ไร้สาระและไม่น่าเชื่อถือเพราะตำนานไม่ได้มองว่าพวกมันเป็นลิงหรือสัตว์ทั่วไปแต่เป็นมนุษย์ป่าเถื่อนที่โหดร้ายและไม่สามารถสื่อสารภาษามนุษย์ได้แวดวงวิทยาศาสตร์จึงไม่ได้มีการยอมรับตัวตนของมัน เวลาผ่านไปถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก กว่าที่จะมีบันทึกหลักฐานจับต้องได้ นั่นคือการพบกะโหลกของพวกมันโดยโทมัส สตอร์ตัน ซาเวจและจอห์น เลตัน วิลสันทำให้สามารถสรุปว่าพวกมันคือสัตว์ที่อยู่ในวงลิงใหญ่ วงเดียวกับมนุษย์และอุรังอุตัง ซึ่งเรื่องราวของการพบเห็นลิงยักษ์นี้ได้ถูกตีความเผยแพร่ออกไปมากมายและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดคิงคองตัวละครคลาสสิกที่โด่งดังไปทั่วโลก
Like when you knock down trees.
ยังมีสัตว์ประหลาดจากตำนานต่างๆอีกหลายเรื่องที่น่าจะมีเค้าโครงมาจากเรื่องของสัตว์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆ ไม่แน่ว่าตำนานเรื่องเล่าอื่นๆที่เรารู้จักกันและมองว่ามันเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้น บางเรื่องอาจจะเป็นของจริงที่หลบซ่อนอยู่จากสายตาของมนุษย์ก็เป็นได้